ดูกิจกรรมดีๆ เรื่องราวดีๆ บ้างนะครับ นักเรียนแลกเปลี่ยนชาวเกาหลีใต้ก็ได้มีการมอบชุดตรวจ ATK และหน้ากากอนามัยที่ส่งตรงจากประเทศเกาหลี มอบให้กับจังหวัดเชียงใหม่นำไปช่วยวิกฤตโควิด -19 ครับ นายยองจุนคิม นักเรียนแลกเปลี่ยนสัญชาติเกาหลีระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวาลีเชียงใหม่ก็ได้มีการบริจาคชุดตรวจ ATK และหน้ากากอนามัย KF94 ที่ผลิตในเกาหลีใต้มูลค่ากว่า 60,000 บาท ให้กับคนไทยที่ต้องการความช่วยเหลือเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 โดยมีนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้แทนรับมอบครับ
นายยองจุนเข้ามาเมืองไทยในปี 2554 และศึกษาที่โรงเรียนวารีเชียงใหม่มาเป็นเวลา 11 ปี ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงปัจจุบัน จนตอนนี้สามารถพูดภาษาไทยได้แล้วนะคะ ก็มีความเข้าใจในวัฒนธรรมเกาหลีและวัฒนธรรมไทยอย่างโดดเด่น และยังเป็นอาสาสมัครในการแปลข่าวไทยเป็นภาษาเกาหลี ส่งผลให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในกลุ่มชาวเกาหลีในประเทศไทย โดยมีชาวเกาหลีบางส่วนค่ะ ก็ได้บริจาคเงินให้เป็นสินน้ำใจ นายยองจุนจึงตัดสินใจนำเงินบริจาคดังกล่าว ไปซื้อชุดตรวจ และหน้ากากอนามัยส่งตรงจากประเทศเกาหลีใต้มาบริจาคให้กับจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสนับสนุนผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งเป็น